การสวดมนต์ภาวนาเพื่อการรักษา ฉันคือความรัก ฉันคือสุขภาพ ฉันสงบ ฉันสมควรได้รับความรัก ฉันสมควรได้รับความสุข ฉันสมควรที่จะมีสุขภาพที่ดี วันนี้เริ่มการรักษาร่างกาย จิตใจและจิตวิญญาณของฉัน ฉันยกโทษให้ตัวเองสำหรับความผิดพลาดที่ฉันทำโดยไม่ลืมสิ่งใดๆ เพราะฉันไม่มีความผิด ฉันไม่สามารถและไม่รู้ว่าจะต้องทำตัวแตกต่างไปในขณะนั้นอย่างไร ฉันให้อภัยทุกคนที่ฉันรู้สึกโกรธ ฉันยอมรับพวกเขา เพราะพวกเขาไม่สามารถเป็นอย่างที่ฉันต้องการได้ ฉันปล่อยพวกเขาและปลดปล่อยตัวเองจากความแค้น ตลอดไป ยกเลิกอดีตอย่างเด็ดขาดในปัจจุบันเพื่อปล่อยอนาคตของฉัน ฉันคู่ควรกับความรักของคนที่ฉันรัก ฉันหยุดตัดสินตัวเองและตัดสินคนอื่นตลอดไป ตอนนี้ฉันมอบความเจ็บปวด ความผิดพลาด และความเจ็บป่วยทั้งหมดให้กับคุณจักรวาล เพื่อให้คุณสามารถเปลี่ยนแปลงสุขภาพ ความรัก และความสงบสุขได้ ฉันยอมรับทุกอย่างที่เป็นอยู่ตอนนี้ และด้วยความอดทนเพื่อเริ่มรักษาให้หายขาด จักรวาลคุณอยู่ในตัวฉัน และฉันอยู่ในตัวคุณ ด้วยอำนาจและความรักของคุณในตัวฉัน ฉันตัดสินใจที่จะรักษาร่างกาย จิตใจและจิตวิญญาณของฉัน ฉันเปิดรับพลังจักรวาลของเธอ ที่ล้อมรอบตัวฉันด้วยแสงสว่างที่ส่องประกาย ฟื้นฟูทุกเซลล์ในร่างกายและความคิดด้านลบ ให้กลายเป็นด้านบวก สร้างฉันขึ้นมาใหม่ในชีวิตใหม่ ที่เต็มไปด้วยความรักและปิติ ซึ่งฉันจะแบ่งปันความรัก สื่อสารทุกสิ่งทุกอย่าง สิ่งที่ฉันรู้สึก ฉันต้องการรักษาตัวเองด้วยสุดใจ เพื่อที่ฉันจะได้ช่วยรักษาผู้อื่น และทำภารกิจแห่งความรัก และการสื่อสารความรักในชีวิตนี้สำเร็จ ขอบคุณจักรวาลที่เป็นอยู่แล้ว